นำไปทำปุ๋ยได้นะคะ อย่างเช่น พวกเศษผักผลไม้ เศษอาหารหรือใบไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ จะเป็น สามารถนำสิ่งของพวกนี้นะคะ ไปทำเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างเช่น หลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะ ขวดยาถ่านไฟฉาย กระป๋องสี กระป๋องยาฆ่าแมลงอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งถ้าน้องๆได้ เรียนในชั้นปีสูงๆนะคะสำหรับน้องที่การแพทย์จะเห็นถังขยะสีแดงนะคะอยู่ในห้องแลบนะคะเยอะ เพราะว่าเราจะได้ทำงานกับตายนะคะ ก็จะมีถังขยะสีแดงไว้ประจำจุดต่างๆในห้องนะคะ แล้วก็ข้างนอกก็จะมีเหมือนกัน ต่อไปนะคะถังขยะสีน้ำเงิน ส่วนมากเราจะไม่ค่อยเห็นถังขยะสีน้ำเงินเท่าไหร่นะคะ ในคณะก็ยังไม่ค่อยมีนะคะ ก็เป็นถังขยะที่สำหรับรองรับขยะที่ย่อยสลายไม่ได้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นพิษนะคะ แล้วก็นำไปรีไซเคิลก็ก็สำหรับประโยชน์ของการแยกขยะนะคะ ก็จะมี สามารถนำขยะต่างๆนะคะ มาใช้เก็บไว้ได้ เอานำไปขายต่อได้นะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นความสะดวกในการเคลื่อนย้ายนะคะ ก็คือถ้าสมมติน้องทิ้งถูกที่
สีเขียวเราไปทำอะไรบ้าง ฮัลโหลอ๋อเป็นตัวแทนตัวแทนแต่ละแถวตัวแทนแต่ละแถวต่อ
โอเคค่ะเดี๋ยวฉันจะไปฝั่งนี้นะคะ
เออไว้ฝั่งนี้นะครับ โอเค ทางสีเขียวมีอะไรบ้างขอแถวละหนึ่งคำขอแถวละหนึ่งคำตอบ
ทางสีเขียวมีอะไรบ้าง จริงๆ
อืม
เราจะมาดูกันตรงนี้นะว่าเพื่อนจะช่วยเพื่อนหรือเปล่านะ
เศษมะละกอพันขอนแก่นห้าศูนย์
เออนะคะเศษเปลือกสตรอเบอรี่พันแปดศูนย์นะคะที่การเกษตรเนี่ยนะคะ
ห้าศูนย์เออ โอเค
ถุงละหนึ่งร้อยบาทเศษ
ปลาหมึกเออ
องุ่นองุ่นไร้เมล็ดนะฮะ
ปลาหมึกอะไรเลยปลาหมึกตัวผู้อะไรอย่างนี้ก็เอามา
นะ
สีเขียว
สลับกันนะพี่กับพี่แม็กซ์สลับกันถามนะคะเริ่มจากแถวพี่แม็กซ์กันก่อนนะคะ
อ่าสี เปลือกกุ้งเผา
สีเขียว
เปลือกส้ม
นิ้วตีนไก่ข้างซ้าย
โอเค เรากินนิ้วตีนเหรอครับ
ไม่กินไงคะเลยกินเออนะ
เปลือกมะม่วง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม็กซ์เดี๋ยวก่อนจ้ะ เวลาถามนะช่วยเอาไม้นะคะห่างจากปากคนที่ตอบนิดนึงนะคะ เป็นคำถาม
สามวิ ให้เวลาคิดสามวิ
เป็นคำถามไม่ใช่การขืนใจในการอะไรต่อไปนะคะ
โอเค เดี๋ยวโอเคนะเดี๋ยวใหม่สามสี่ กระดูกไก่นะครับ
กระดูกไก่โอเค
เศษข้าวผัดนะ
กระดูกหูฉลามส่วนปลายครับ
กระดูกหูฉลามส่วนปลายออกมาเลยโจนเอาออกมาเลย โอเคออกมาให้เพื่อนออกมาให้เพื่อนโอเค ช่วยนะครับช่วยเต็มที่ เริ่ม
เอาแล้วได้เลยค่ะตกแล้วค่ะตกแล้วค่ะ
อืม
หนูหลอดไฟลูกหนูควรจะคิดว่าเป็นภาษา
ยังเลยละโพง ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
จะได้ยินชัดๆนะฮะ กองเชียร์ คู่แข่งไม่ขอเสียงคนเดียวค่ะคู่แข่ง เอาไปค่ะคู่แข่ง แม่แม่แม่ อุ้ยน่ารักอะแม่ เนี่ย
ไปได้บ้างสำหรับคณะเรานะคะ แล้วก็วันนี้สิ่งที่เราทำก็คือเดี๋ยววันที่เจ็ดที่แปดนะคะกุมภาเราออกไปที่ชุมชนนะคะ เราก็จะเอาข้อมูลที่ได้วันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เราจะได้ฝึกทำนะคะ อุปของรีไซเคิลต่างๆเนี่ยที่จะไปสอนน้องที่โรงเรียนด้วยนะคะนะเพื่อปลูกฝังเยาวชนในชุมชนให้รักการอะไรคะทิ้งขยะให้ ถูกที่นะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะมีอาจารย์ซึ่งเป็นกรรมการเนี่ยอยู่กับเราด้วย อาจารย์ก็มีประสบการณ์นะคะในการ ดูแลเรื่องเกี่ยวกับโครงการต่างๆนะคะในการทำขยะหรืออะไรต่างๆนะคะอาจารย์ก็จะได้ให้ข้อคิดนะคะที่เป็นประโยชน์กับพวกเราด้วย เพื่อพวกเราจะนำมาปรับใช้ด้วย เพราะว่าอันนี้เป็นปีแรกของคณะเราที่เริ่มทำกิจกรรมนี้นะคะ ซึ่งปีหนึ่งปีสอง ก็คืออนาคตของคณะนะคะ เพราะว่าปีสามเดี๋ยวขึ้นปีสี่ใช่ไหมคะนะก็จะฝึกงานเยอะก็จะไม่ค่อยมาดูแลคณะเท่าไหร่นะคะ แต่ปีหนึ่งปีสองนะคะ ปีสองก็จะเป็นปีสามเนาะ แล้วก็เดี๋ยวน้องปีหนึ่งเข้ามานะคะ ปีหนึ่งปีสองตอนนี้ก็จะต้องถ่ายทอดนะคะนะ แล้วก็ช่วยกันดูแลน้องให้ ดูแลเกี่ยวกับขยะในบ้านของเรานะคะ
ชวนเพื่อนๆอยู่คณะอื่นนะคะร่วมกันแยกขยะให้ให้ขยายออกไปทั้งมหาลัยนะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ที่ดีมากมหาลัยพยายามที่จะทำตรงนี้แต่ว่าก็ยังไม่สำเร็จสักทีนั้นก็พวกหนูเนี่ยก็จะเป็นแรงพลังสำคัญนะคะที่จะทำให้มหาลัยเนี่ย มีการคัดแยกขยะแล้วก็ ลดขยะคือแยกแล้วอนาคตก็ต้องพยายามลดขยะด้วยใช่ไหมคะนะคะลดขยะให้ได้มาก นะคะเพราะว่าขยะเนี่ย คือคือ ตอนนี้เราใช้ทรัพยากรธรรมชาติมากหนูรู้ไหมว่าพลาสติกทำมาจากอะไร
เป็นปีที่สองที่เขาส่งโครงการใช้แก้วน้ำส่วนตัว เพื่อที่จะลดการใช้ขวดน้ำ นะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเราเนี่ยแม้กระทั่งวันนี้นะถ้าเรานั่งดูเนี่ย แค่พลาสติกที่เราใส่น้ำเนี่ยมันก็พอสมควรแล้วเนาะเขาก็จะมีอีกโครงการหนึ่งก็คือลดการใช้ขวดที่มันเป็นพลาสติก หรือว่าส่วนของสโมที่ทำขึ้นมานะคือนำเอาขยะนั้นเนี่ยมาแยก นะคะมาแยกแล้วไปเพิ่มมูลค่าของขยะใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็นำเอาไปเป็นประโยชน์อะไรก็ค่อยว่ากัน นะคะตอนนี้คิดว่าในส่วนของการที่จะมีถังขยะเนี่ย ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหม นะอย่างน้อยมีมีตะกร้าใช่ไหมแล้วตะกร้านี่ไปใส่ขยะด้วยไหมคะหรือมาเล่นเกมเฉยๆเล่นเกมแล้วให้เลย
ตะกร้านี่ให้น้อง แจกเล่นเกมแล้วให้
เอาไปใส่ขยะที่หอพัก
ที่หอพัก
แล้วเอาขยะกลับมาที่คณะด้วยไหม เอามาสโมเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าด้วยไหม
บางห่อเขาก็จะมีว่าถุงหนึ่งอะครับค่าไฟหนึ่งหน่วยครับโรงอาหาร
อ่า คือเป้าประสงค์ของที่เขาให้ตะกร้าหนูเนี่ยคือแยกขยะนะแล้วก็เอามาเพิ่มมูลค่าให้กับสโมนะ เข้าใจค่ะตรงกันเนาะเพื่อที่จะเอาส่วนนี้เนี่ยไปทำกิจกรรม ของสโมสร
ใช่
อันนี้ในมุมมองของอาจารย์นะนั่นก็คือสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติกันเป็นเรื่องปกติเพราะเรามีขวดน้ำอย่างน้อยกว่าวันละขวดสองขวดสามขวดนี่ยังไม่รวมแก้วกาแฟใช่ไหมลูกยังไม่รวมน้ำที่มันเป็นแบบแหมที่มันต้องไฮโซไฮโซนะแก้วละกี่บาทอะไรก็ว่าไปนะแก้วละหกสิบห้าบาทเนี่ยวันไหนที่วันพุธหน่อยก็สองแก้วร้อยนะไม่ไม่พูดถึงยี่ห้อนะคะไม่พูดถึงยี่ห้ออันนั้นยังอีกส่วนหนึ่งนี่ในส่วนของการแยกขยะแต่ละชนิดเราเรียนรู้แล้ว อันนี้ปีหนึ่งก็โดยประมาณครึ่งหนึ่งได้ไหม ครึ่งหนึ่งของชั้นปีได้ไหมคะ ได้ไหมคะประมาณครึ่งหนึ่งเนาะประมาณครึ่งหนึ่งแล้วหนูคิดว่าหนูจะนำเอาความเหล่านี้ในสิ่งที่เราได้รับประสบการณ์ในวันนี้เนี่ยเราไปเล่าต่อให้เพื่อนฟังไหมคะ ไปเล่าแล้วอยากจะให้เขาแยกขยะเป็นเหมือนเราใช่ไหมคะ รับปากอาจารย์แล้วใช่ไหม ใช่ใครรับปากอาจารย์ยกมือขึ้นลูกนี่คือสัญญา